อร่อยครับอร่อยครับรสชาติดีครับ
สุดยอดเลยรถพี่
โอ้อร่อยครับ
ยอดเลยครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืน กลับบ้านไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
อาบน้ำมาครับเมื่อคืน
อ๋อไม่อาบครับ
ทำไมถึงไม่อาบครับ
ผมเป็นคนสะอาดครับ
สะอาดอยู่แล้ว
สะอาดแล้วไม่ต้องอาบ
ได้ประหยัด
คนที่อาบกันส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนสกปรกเมื่อคืนคุณโน้ตอาบน้ำไหมครับ
น้ำครับ
อ้าวคุณโน้ตเป็นคนสกปรกครับ
เดี๋ยวก็จะมีพิธีปิดนะครับโครงการแล้วก็ส่งมอบงานในวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรติในงานด้วยแล้วกันนะครับ
ไฟฟ้าของมหาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้ดำเนินกิจกรรม เสร็จสิ้น สมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้วไม่อยากจะเอ่ยคำว่า ลาจาก แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องจากลา ด้วยความขยันขันแข็งตั้งอกตั้งใจบางทีมาตอนเช้าๆก็ยังมีประชุมกลุ่มย่อยๆอยู่ก็มีก็เป็นบรรยากาศที่น่ารัก
ในฐานะตัวแทนนักเรียนโรงเรียนวัดวังไคร้ขอขอบพระคุณ คณะอาจารย์และพี่ๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นอย่างมาก ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ และผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนร่วมกันปรบมือเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณด้วยค่ะ
วชิรานุกูลประชาสรรค์ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานสาขาเทคโนโลยีการไฟฟ้า คณะอาจารย์และน้องนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สาขาเทคโนโลยีการไฟฟ้า ที่ได้ความอนุเคราะห์ดำเนินโครงการไฟฟ้านำความรู้สู่ท้องถิ่นตามหลัก เศรษฐกิจพอเพียง โดยการจัดการเดินระบบไฟฟ้า ให้กับห้องสมุดโรงเรียนวัด วังไคร้จนสำเร็จลุล่วงเรียบร้อย ท้ายที่สุด กับผมในฐานะตัวแทนของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูนักเรียนหวังใจ เป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป เราคงจะได้รับโอกาสเช่นนี้อีก หากการต้อนรับของคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดวังไคร้ขาดตกบกพร่องไม่สมบูรณ์ ต้องกราบขออภัยไว้ณ ที่นี้ด้วยและ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและด้วยความปลอดภัยกันทุกท่าน สวัสดีครับ
ให้นักเรียนได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความรู้ อย่างนี้จึงเรียกได้ว่านำความรู้สู่ชุมชนด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆครับผม ขอ ปิดโครงการ ไฟฟ้านำความรู้สู่ท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงณบัดนี้ครับผม
ตอนนี้การติดตั้งไฟในห้องสมุด โรงเรียนวัดบางไคร้นะครับ แล้วก็การอบรมให้กับชาวบ้านแล้วก็นักเรียนโรงเรียนวัดบางไคร้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย ถ้าเรา รวมเวลากันจริงๆแล้วเราใช้เวลาประมาณเกือบ 48 ชั่วโมงในการติดตั้งระบบไฟทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเราหักในเรื่องของเวลานอน หรือว่าเวลาทานข้าวเวลาพักผ่อนออกไปเนี่ยใช้เวลาจริงๆประมาณ 1 วันครึ่งเท่านั้นนะครับในการติดตั้งระบบไฟฟ้าทั้งหมด
คนนี้เลยอาจารย์หัวหน้า
ไม่ได้นอนเลยอาจารย์ดูนี่เหนื่อย
ทำงานใช่ไหมครับ
ทำงานครับเหนื่อย
สังเกตดูตา
จะร้องไห้อาจารย์พูดเรื่องมันเศร้า
อันนี้เป็นลูกเห็บที่ตกเมื่อคืนนะครับ เป็นพายุลูกเห็บตกลงมา กระหน่ำลงมารุนแรงมาก
ลูกเห็บ
เนี่ย
แล้วแม่เห็บที่ไหนอะ
เป็นไงครับทำงานติดไฟให้กับน้องๆหมายถึงว่าเอาตังมาลงกับอุปกรณ์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
หมดตูดครับ
งานที่นี่
สบายมากครับ ได้รับความสบายมากๆ กินนอนสบายเต็มที่
เป็นไงครับเมื่อวานเล่นเกม
ครับผม
กีฬาสัมพันธ์กันนะ
ก็ดีครับ
แค่มีเธอ แค่มีฉัน ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไป อย่างที่ใจอยากให้เป็น